คิดว่าหลายๆคนคงได้มีโอกาสจะดู Moon Knight ตอนที่ 4 นะฮะ ชื่อว่า The Tomb หลุมฝังศพ ซึ่ง มีหลายความหมายมากเลยทั้งการไป tomb จริงๆ แล้วก็กลายเป็น tomb ของใครสักคนในตัวอย่างนี้นะฮะ ก็เลยจะขออนุญาตหยิบ 5 สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสำคัญแล้วก็น่าจะเป็นที่พูดถึงในตอนนี้ออกมาให้คุยให้รับฟังกันนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าต้องพูดถึงแน่ๆเลยคือการที่ทั้งตอนนี้ไม่มี Moon Knight เป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Moon Knight แล้วไม่มี Moon Knight เลยสักวินาทีเดียวในตอนนี้นะครับผมว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์นี้มันทำได้ว่ะเพราะว่าเราดูซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่มาฉากที่คนตื่นเต้นที่สุดคืออะไรคือฉากที่ต้องมีฮีโร่มาต่อสู้ตัว Moon Knight สิ่งที่ทำให้คนตื่นเต้นที่สุดในตอนแรกคือตอนที่มี Moon Knight แต่ตอนนี้มันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยถ้าคุณให้เวลากับ character เยอะมากพอ มันสามารถที่จะแบกได้ไม่ว่าจะเป็นมาร์คไม่ว่าจะเป็นสตีเวนหรือเลล่าสามารถที่จะแบกหนังตรงนี้ได้โดยที่ Moon Knight ไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นอีกต่อไปไม่ต้องแปลงเป็น Moon Knight คุณก็บันเทิงคุณก็สนุกกับ story ของตัวละครเหล่านี้ได้ก็ถือว่าซีรีส์นี้เขาทำได้ดีนะครับอย่างที่2เลยคือ มันเปลี่ยนธีมว่ะก่อนหน้านี้อาจจะมีความเป็นสยองขวัญในคอนชูตอนแรกโอ้โหแล้วก็เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แปลงร่างเดี๋ยวเป็น Mister Knight เดี๋ยวเป็น Moon Knight อะไรก็ตามแต่ตอนนี้เปลี่ยนธีมโดยชัดเจนกลายเป็นหนังสยองขวัญ มัมมี่เป็นหนัง The Mummy เลยเป็นหนัง The Mummy แบบที่เราเคยได้อยู่ในยุค 90 ปลายๆที่เราชอบกันมีความสุขสนุกสนาน adventure อันนี้เป็นมัมมี่แต่เป็นมัมมี่ที่น่ากลัวหน่อยแต่ก็มีความบิดให้เข้ากับยุคสมัยขึ้นมาหน่อยนะฮะต้องเข้าใจว่ามัมมี่ยุคสมัยก่อนเนี่ยพระเอก อย่างเท่ใส่ชุดสีขาวเข้าไปช่วยนางเอกเลยมีเตียงแบบผ่าแบบเรื่องนี้เลยนะมีเตียงนางเอกใส่ชุดดำโดนจับขังขึงอยู่แล้วพระเอกก็บุกมาช่วยอ้อต่อสู้ซอมบี้นู่นนั่นนี่ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของยุคสมัยนะครับแต่ว่ายุคนี้เปลี่ยนไปแล้วจะมาสร้างซีรีส์สร้างหนังที่นางเอกโดนจับแขวนไว้แล้วพระเอกมาช่วยเนี่ยมันก็คงจะเรียกได้ว่าเชยไปแล้วในยุคนี้นะเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่านางเอกในเรื่องเนี่ยกับพระเอกเนี่ยก็ต่างกันช่วยเหลือกันนางเอกก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่ต้องโดนจับขังนางเอกก็เป็นคนสู้คือสู้มากกว่าพระเอกด้วยซ้ำพระเอกก็จะเป็นคนไขปริศนาแล้วเข้าไปหาไอ้อุปกรณ์ของที่เขามาตามหาแต่นางเอกก็สู้ยิบตานะครับผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ได้มีโอกาสอ่านบทสัมภาษณ์ของน้องแมรี่คนที่รับบทเป็นเลล่าในเรื่องนี้นะครับเธอบอกว่าตอนที่เคยได้คุยกับคุณมูฮัมหมัดดาอีฟเนี่ยที่เป็น Executive Producer เป็นผู้กำกับบางตอนของซีรีส์เนี้ยเขาบอกเธอตอนที่ cast มาว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาแค่เป็นคนอียิปต์อยู่ในเรื่องนี้แต่เขาอยากให้เธอเป็นแชมเปี้ยนอยากให้เธอเป็นนักสู้อยากให้เธอเป็นตัวละครที่เข้ามาต่อสู้ในเรื่องนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนที่น้องสู้กับไอ้เฮคคาพีชนะฮะมันเป็นเหมือนเป็นนักบวชเวทมนต์ของอียิปต์เมื่อก่อนของเขาอะนะครับก็ต่อสู้ก็สู้กันแบบสุดมันอะสู้กันแบบตอนแรกผมนึกว่าน้องเขาจะโดนดึงไปอย่างเดียวไว้แล้วปุ๊บแล้วก็หายไปเลยน้องออกมารอบ2ออกรอบ3สู้สู้สู้จนแบบ เอาชนะได้นะฮะก็เป็นซีนที่สนุกซีนที่ตื่นเต้นแล้วก็เป็นซีนที่น่ากลัวเสียอย่างเดียวเลยคือผมดูในจอทีวีผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ Disney Plus Hotstar หรือเป็นที่อะไรนะมันไม่ค่อยชัดอะมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันก็ดูมืดกว่าที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่า setting ของทีวีผมหรือเปล่านะแต่ผมดูเรื่องอื่นแล้วไม่เคยมีปัญหานี้นะแต่ตอนนี้มีปัญหาก็เลยเซ็งๆนิดๆหน่อยๆเหมือนมองไม่ค่อยเห็นแต่ผมชอบที่เขาสามารถเปลี่ยนแนวของตัวเองได้และยังสามารถเล่าได้สนุกแล้วก็เล่าได้สมกับยุคสมัยผมใช้เนี่ยสมกับยุคสมัยโดยที่ไม่ต้องให้นางเอกมันนอนบนแผ่นแต่งตัววับวับแวมแวมสวยๆล่วผู้ร้ายแล้วก็ให้พระเอกมาช่วยผมรู้สึกว่าแบบนั้นหมดสมัยแล้วการที่เขาเล่าแบบนี้มันก็เล่าได้ให้เรารู้สึกว่ามันสมจริงแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคืออนาคตของ cinema ไม่ใช่แบบว่าให้นอนมาช่วยอีกต่อไปแล้วนะครับอย่างที่3เลยคือซีนที่โอ้โหผมรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับตัวละครนะขอเรียกคุณอาเธอร์ว่าเป็นอาจารย์แดงแล้วกัน
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลย
เพื่อง่ายต่อการเล่าอาจารย์แดงเนี่ยปกติก่อนนั้นเนี่ยเราเห็นอาจารย์แดงทุกครั้งอาจารย์แดงจะใช้พลังของอามิดในการตัดสินทุกๆอย่างเลยเขาเจอสตีเวนเจอมาครั้งแรกเขาก็เลือกจะใช้พลังอามิดคือเขามีปืนอยู่นะปืนพวกเราแต่เขาบอกเฮ้ยยิงมันไม่ใช่แต่เขาเลือกจะใช้พลังอามิด กับสตีเวนทั้งใน museum นู่นนั่นนี่หรือบางทีจะไปจัดการสตีเวนที่หลังก็เลือกใช้พลังเขาเรียกว่าพลังของเทพเจ้าอามิดในการบูชายัน monster ออกมาต่อสู้มาไล่ล่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่เราเห็นอาจารย์แดงเลือกจะใช้วิธีอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการที่บอกความจริงกับเลล่าว่ามาร์กเนี่ยรู้มีส่วนรู้เห็นกับความตายของพ่อของเธอซึ่งผมยังมีทฤษฎีอยู่ในใจว่าคนที่ฆ่าพ่อของเลล่าก็น่าจะเป็นบุคลิกหนึ่งของมาร์กนะแต่ว่ากันอีกทีแล้วกันแล้วก็เนี่ยผมเลยคิดว่าเอ้ยตอนที่ดูอยู่ผมก็รู้สึกว่ามันมาบอกเลล่าทำไมวะในความรู้สึกผมมันมาบอกเลล่าทำไมวะ ซึ่งพอดูไปดูมาเฮ้ยหรือเลล่าจะต้องเป็นคนฆ่ามาร์กแต่ก็อ่ะเลล่าก็ไม่ฆ่ามาร์กก็บอกเออกูไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกูรู้แต่กูไม่ได้เป็นคนทำอ่ะก็ว่ากันไปสุดท้ายแล้วพอมาถึงหน้างานซึ่งปกติแล้วอาเธอร์หรืออาจารย์แดงเนี่ยต้องใช้เวทมนต์หรือใช้พลังจากอามิดในการกำจัดมาร์กหรือว่าสตีเวนแต่ครั้งนี้เขาเลือกที่จะใช้ปืนขึ้นมายิงเองโอเคมันอาจจะง่ายกว่าจะตีความอยากทำอะไรที่มันง่ายๆทำอะไรที่มันไม่จำเป็นที่ต้องแบบเสียเวลากูกว่าจะพึมพำเรียกเวทมนต์กว่าจะมือไปวางมันอาจจะยุ่งยากแต่ขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่า หรือจริงๆแล้วอามิดอาจจะไม่ได้อยากที่จะต้องการฆ่ามาร์คหรือเปล่า อามิดอาจจะไม่ต้องการฆ่าสตีเวนอามิดอาจจะไม่ต้องการฆ่าใครเลยหรือเปล่าหรือรู้สึกว่ามาร์คสตีเวนอาจจะไม่ได้คนที่สมควรตายหรือเปล่าพลังของอามิดเลยอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะเวลานี้ในการที่จะจัดการมาร์คหรือเปล่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะเป็นในแง่นั้นอาจารย์แดงเลยต้องยิงเองหรือเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเทพอามิดที่บอกโอ้จะออกมาจัดการคนชั่วจริงๆแล้ว นั่นอาจจะไม่ใช่ประสงค์ที่แท้จริงของอามิดก็ได้มันอาจจะเป็นแค่ประสงค์บางส่วนเป็นไปได้หรือเปล่าว่าณวันนี้อาจารย์แดงเนี่ยที่เหมือนกับว่าเป็นอวตารของอามิดมาตลอดอาจจะสามารถขัดขืนอามิดได้ในระดับหนึ่งก็จะสามารถทำในสิ่งที่ agenda ของเขาด้วยโดยอ้างชื่อของอามิดอามิดอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่โอ้โหเลวร้ายเลวทรามหรือแบบฆ่าคนได้เยอะมากมายแบบที่เราคิดกันมาตลอดเป็นไปได้หรือเปล่าว่าณเวลานี้คนที่ควบคุมจริงๆแล้วคืออาจารย์แดง และอย่างที่4นะฮะคือซีนของโรงพยาบาลซึ่งเป็นซีนที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนะเราดูซีรีส์นี้มาตลอดผมมีความรู้สึกว่ามันก็เฉยๆมันก็ดูได้สนุกมันก็ดูได้เพลินๆมันไม่มีจุดพลิกผันที่ทำรู้สึกว่าเฮ้ย นี่แม่งสุดยอดจริงๆ และไอตอนซีนโรงพยาบาลเนี่ยเป็นซีนที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห แม่งคือจุดพลิกผันของซีรีส์นะตอนเห็นโดนมาร์คโดนยิงผมก็รู้สึกว่า มาร์คมันไม่ตายหรอกมันน่าจะโดนชุบชีวิตมันต้องอะไรสักอย่างแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะไปถึงขั้นไปซีนโรงพยาบาลตื่นมาทีที่โรงพยาบาลพร้อมกับเรื่องเล่า ทีวียุค 80 ชื่อเฉลยว่าชื่อสตีเวนแกนของนี่มาจากไหนอ๋อมาจากวิดีโอตรงนี้แต่ให้มาร์คอยู่ในสถานที่โรคจิตนู่นนั่นนี่รอบตัวเต็มไปด้วยคนที่เขาเคยเห็นหน้ามันจะเป็นหุ่นสีทองแบบคนนั่งหุ่นสีทองเจ้านายเลล่าปลาทองรูปวาดก็เป็นรูปวาดคอนชูคือมันเหมือนต้องการจะบอกเราว่าเฮ้ยที่เราดูผ่านมาทั้งหมดอ่ะ มันไม่ใช่นะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะเว้ยนี่ที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นจินตนาการพร้อมกับมีตำรวจ2คนที่เราเคยเจอในตอนเก่าๆอันนี้ก็มาเป็นเหมือนเป็น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและสุดท้ายมีอาจารย์แดงซึ่งตอนนี้แปลงร่างเป็นหัวหน้าสมาคมคนชอบหมีนะฮะ <laughs> แล้ว สมาคมคนชอบหมีเข้ามาเป็นผู้คิดค้นผู้เฮ้ยฉันเป็นหัวหน้าโรงพยาบาลนี้นะนายฉันอยากคุยกับนายนู่นนั่นนี่ซึ่งมันช่วงหนึ่งที่ทำให้เราไขว้เขวลึกๆเราไขว้เขวแต่เราก็มองเห็นแบบการตกแต่งบางอย่างให้มันดูแบบดูเหนือจริงมากๆจนไม่อยากจะเชื่อแล้วพอสตีเวนมันวิ่งหนีจะมาเจอมาร์คที่นอนอยู่ในโรงอ่ะแล้วก็ออกลุกกันขึ้นมาผมก็รู้สึกอ๋อ ผมตัดโรงพยาบาลจริงๆทิ้งแล้วเหลือแค่ choice 2 choice choice ที่1ก็คือในแง่ที่ว่านี่มันอาจจะเป็นสภาพในจิตใจของมาร์กอย่างที่โดนยิงแล้วมันกลับเข้าไปสู่ในจิตมันกำลังจะตายแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้พูดคุยกับในจิตตัวเองภาวะในจิตของตัวเองเป็นยังไงมันอาจจะเป็นในแง่นั้นก็ได้แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในตอนนี้เลยคือตอนที่มาร์คพอสตีเวนตื่นมาแล้วแบบเห็นหน้ามาร์คแล้วก็กอดกันอ่ะ คือ ผมพยายามจะนึกนะอันนี้ผมพยายามจะนึกนะ ว่าเราเคยเจอแบบว่า double personality หรือแบบตัวละครที่แบบมี2จิตใจแล้ว2จิตใจได้มาเจอกันแล้วกอดกันเนี่ยเราเคยเจอมาก่อนหรือเปล่าแต่เท่าที่ความคิดผมเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อนนี่อาจจะเป็นครั้งแรกของ cinema television อะไรทั้งหมดว่าเฮ้ยมันเคยเกิดที่ว่า2จิตใจมากอดกันแล้วมันมีความหมายในแง่ไม่ใช่แง่แค่ว่าตัวละครตกใจเจอกันตลกให้เรารู้สึกดีหรือรู้สึกยิ้มแต่ในแง่ของที่เรื่องราว story ทั้งหมดของมาต้องยอมรับนะว่ามาร์กกับสตีเวนนะเป็น2ตัวละครที่เหมือนกับต้องแย่งการมีอยู่ซึ่งกันและกันหมายความว่าทั้งคู่ต้องขับเคี่ยวแย่งชิงร่างกายที่มีร่างกายเดียวทั้งคู่แม้ว่าจะอาศัยอยู่ในร่างกายเดียวกันแต่ทั้งคู่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงของเป็นมิตรภาพทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันในเชิงของคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งในแง่ของร่างกายไม่ว่าคู่แข่งในการของเลล่าหรือคู่แข่งในการที่จะต้องมีชีวิตอย่างแท้จริง ในโลกภายนอกทั้งคู่เหมือนคู่แข่งกันนะหรอแต่ซีนเนี้ยเป็นซีนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย บางทีลึกๆแล้วทั้งสองคนอาจจะแบบอาจจะรักกันอาจจะมีความรักซึ่งมีต่อกันอาจจะมีมิตรภาพที่มีต่อกันแล้วทั้งพอกอดกันผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย นี่อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดหลักสำคัญของเรื่องนี้จุดพลิกผันของเรื่องนี้ที่ทำให้สตีเวนกับมาร์คมาร่วมมือกันได้ในที่สุดว่าเฮ้ย มาถึงจุดที่ต้องร่วมมือกันแล้วเพราะทั้งคู่เคยเจอกัน รู้จักกันแล้วก็เหมือนว่าได้เผยความรู้สึกในใจจริงๆว่าเฮ้ยกูไม่ได้เกลียดมึงนะกูไม่ได้ต้องการที่ทำลายมึงกูไม่ได้ต้องการให้มึงหายไปอย่างที่พวกกูสองคนต่างพูดกันไว้นะหรือแม้แต่ตัวกูอยากหายไปแต่กูอยากจะให้พวกเราสามารถอยู่ร่วมกันได้สามารถใช้ร่วมร่างกายผลัดกันใช้ร่างกายนี้อยู่ด้วยกันได้ซึ่งมันอาจจะนำพาไปสู่ state ใหม่หรือร่างกายใหม่ของ Moon Knight ในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับแต่ว่าผมก็คงไม่ลืมอีกบุคลิกหนึ่งที่อยู่ใน โรงสีแดงนะฮะเพราะว่าโรงของสตีเวนเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงินก็หมายถึงว่าความเย็นความใจเย็นความ นิ่งสงบแต่ไอ้โลงสีแดงเนี่ยผมคิดว่า <laughs> อาจจะเป็นบุคลิกที่เราคุยกันมาเสมอคุยกันมาตลอดเขียนใน Facebook มาตลอดว่าต้องมีบุคลิกที่มันรุนแรงมากๆหรืออาจจะเป็นบุคลิกที่เป็นคนฆ่าพ่อของเลล่าด้วยซ้ำนะเพราะสีแดงก็เต็มไปด้วยความโกรธความรุนแรงก็เป็นบุคลิกนั้นแล้วมาร์คกับสตีเวนเห็นก็โอเคกูไปกันต่อดีกว่า <laughs> จนมาถึงตอนสุดท้ายที่ ผมรู้ว่าทุกๆคนก็ต้องพูดว่า what the F นะฮะโอ้โห มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์แล้วเป็นอะไรที่ช็อก cinema มากๆแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นผมเล่าเกร็ดขำๆ 2-3 อย่างนิดนึงแล้วกันนะฮะรู้ไหมตอนที่ ไอ อาจารย์แดงนะครับคุยกับสตีเวนเนี่ยนะครับคุยกับมาร์คหรือสตีเวนในห้องนั้นจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกผู้กำกับเขาอ่ะจะถ่ายให้เห็นเฉพาะส่วนของอาจารย์แดงเลยนะครับเพื่อแบบว่าให้มาร์กก็นั่งอยู่แล้วแต่ให้เห็นแต่อาจารย์แดงให้เรื่องทั้งหมดอ่ะมันเป็นมุมมองของมาร์คให้คนดูเห็นเหมือนมาร์คให้คนดูเริ่มไม่แน่ใจตั้งคำถามซึ่งเขาบอกโหอีธานฮอคเล่นดีมากผมก็รู้สึกว่าตอนถ่ายอีธานฮอคเสร็จว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราแช่กล้องกันไว้ที่นี่เลยนะเราแช่กล้องไว้ที่หน้านี้เลยให้มันแบบให้คนดูรู้สึกแบบนั้นแต่พอถึงตาพี่ออสการ์ไอแซคหรือคนที่เล่นเป็นมาร์คเข้ามาเล่นบ้างเขาก็เล่นแบบโหเล่นดีนะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะ take หนึ่งที่มีแมลงวันมาเกาะมือมาร์คจริงๆแล้วเขาก็เลือกที่จะแบบปัดออกนิดนึงทำท่าแล้วก็แบบเหมือนสวมบุคลิกของมาร์คเล่นต่อไปแล้วก็เล่นไปต่อตอนนั้นทั้งคู่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะยังไงเราก็ต้องตัดสลับระหว่างมาร์คกับอาจารย์แดงแน่นอนเพราะไม่สามารถที่จะแบบเหมือนกับให้ความสำคัญของใครคนใดคนหนึ่งมากกว่าเพราะทั้งคู่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะก็เป็นความมหัศจรรย์นะแล้วก็ซีนแล้วก็ take ที่มีแมลงวันซึ่งไม่ได้เซตเป็นแมลงวันที่อยู่บินมาจากไหนไม่รู้เข้ามาโดนตัวของมาร์คจริงๆอ่ะ ก็เป็นซีนที่เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะฮะก็เห็นความสดความเก่าของการที่เฮ้ยกูจ้างนักแสดงเก่งๆมาอย่างออสการ์ไอแซคอย่างอีธานฮอคเนี่ย เขาให้ได้มากกว่าที่เราขอเพราะคนนักแสดงคนอื่นอาจจะเจอแมลงวันก็อาจจะหลุดขำหลุด take แต่เขาไปต่อแล้วมันธรรมชาติมันมอบความรู้สึกจนตอนดูผมครั้งแรกผมเลยคิดว่าไอ้แมลงวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคิวที่จะบอกว่านี่ไม่ใช่โลกแห่งความจริงโรงพยาบาลมันไม่ควรจะมีแมลงวันหรือเปล่าอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นแค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วยิ่งทำให้ การแสดงเรื่องราวมันยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ย้อนมาสู่โซนที่มัน WTF จริงๆนะฮะก็คือโซนที่ what the fuck มากๆที่ทั้งสองคนเดินมาจะออกมีร่างใหญ่มาตอนนั้นผมคิดว่าโอ้โหจะเป็นตัวอะไรวะเปิดมาปุ๊บ เป็นฮิปโป แล้วก็เฮ้ยเสียงอย่างเบาน่ารักก็สองคน ซึ่งถ้าใครจำได้ที่เป็นครั้งที่2นะที่บุคลิกมาและสตีเวนเจอตัวประหลาดแล้วลองอาร์คจำไว้ได้ในตอน1เคยทำไม่หรือตอน2ตอน3ตอนมีตอนลองอาร์คไปแล้วกันทีหนึ่งนะซึ่งตลกดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมตอนที่ผมดูสดอ่ะผมคิดว่าไอ้ตัวนี้คืออามิดก็คือเป็นวายร้ายเขาที่อยู่กับฝั่งอาจารย์แดงผมคิดว่าเอ้ยอามิดมันคงมาแล้วมันอย่างที่ผมพูดไปในข้อที่3อ่ะว่าผมคิดว่าอามิดจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายผมคิดว่าเฮ้ยอามิดมันอาจจะมาช่วยอาจจะบอกให้มึงหยุดอาจารย์แดงเอาพลังกูไปใช้ในทางที่ผิดสักทีแต่หลายๆคนน่ะบอกว่า ไม่ใช่มันคือเทพที่ชื่อว่าเทเวเรสเป็นเทพเจ้าที่มีลักษณะคล้ายๆกับฮิปโปมีหัวเป็นฮิปโปอะไรประมาณนั้นซึ่งหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันเคยโผล่มาแล้วในฐานะตุ๊กตาในตอนที่1ในตอนที่มาร์กนับสต็อกอยู่แล้วจะมีตัวแบบว่าเป็นฮิปโป 2-3 ตัวมีตุ๊กตานู่นนั่นนี่ด้วยก็อาจจะเป็น Easter egg ที่เขาใส่กันมานะครับเทเวเรสเนี่ยต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนใน comic เนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีการพูดถึงคือเทเวเรสเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาจากตอนที่นักเขียนของ Moon Knight เขารวมตัวกันแล้วเขามีโปสเตอร์เทพอียิปต์โปสเตอร์ทั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หัวหน้ามือเขียนบทอ่ะเขาชอบตัวละครเทเวเรสมากเขาบอกมันดีไซน์ออกมาน่ารักผมอยากเอาตัวละครนี้ใส่ซึ่งตอนแรกทุกคนก็แบบไอ้เหี้ยมึงพูดเล่นปะเนี่ยแต่เขาไปมาเขาบอกเฮ้ยจริงจังเราหาเรื่องมาใส่เทพเทเวเรสได้เลยเราก็เลยเห็นเทเวเรสในลักษณะของการเป็นฮิปโปออกมาน่ารักน่ารักเพราะเขาต้องการที่จะสร้างอะไรที่มันประหลาดประหลาดไม่เหมือนสิ่งที่เคยสร้างไว้ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะเพราะว่าตอนที่แล้วผมไม่ชอบเลยที่เป็นเทพเจ้าแล้วแบบเข้ามาร่างคนแล้วแบบ ตาทองก็พูดผ่านคนผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่มันแล้วพอแต่ผมก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อที่เขาเป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้เขาจะได้ให้เซอร์ไพรส์คนดูได้มากที่สุดว่าไม่งั้นแบบเทพเจ้าโผล่มาเป็นตัวตัวตอนที่แล้วตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วแต่ตอนนี้คือโคตรเซอร์ไพรส์เลยที่ออกมาเป็นเทพเทเวเรสนะครับ แล้วมันหมายความว่าอะไรเทพเทเวเรสเนี่ย คือเทพเจ้าแห่งการให้กำเนิดผ่านการตั้งครรภ์ แล้วก็เป็นเทพเจ้าที่ทำหน้าที่ในการรับดวงวิญญาณของมนุษย์ เข้ามาชำระล้างก่อนที่จะพาไปโลกแห่งความตาย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะพออนุมานได้คร่าวๆว่าสถานที่ตรงนี้ที่มาร์คกับสตีเวนอยู่แล้วก็อีกบุคลิกในโรงอยู่เนี่ย อาจจะไม่ใช่ในโลกในจิตอาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลจริงแต่เป็นภาวะที่เป็นโลกมัชฌิมาเป็นโลกที่อยู่ระหว่างความเป็นและความตายเป็นโลกที่เจ๊ทาจะเข้ามาแล้วก็บอกมาชำระล้างร่างกายก่อนที่ทุกคนจะ move on ไปซึ่งผมก็คิดว่ามันไอ้โลกนี้แต่ละคนมันก็คงไม่เหมือนกันอะของมาร์คมันก็อาจจะเป็นอดีตของมันทั้งหมดตรงนี้เคยเจอคนนู้นคนนู้นเข้ามาอยู่ในร่างคนนี้ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันเลยเป็นโลกที่มันคุ้นชินบวกกับบุคลิกต่างๆก็เลยมีโอกาสที่จะแยกได้เพราะว่าวิญญาณมันจะสามารถแยกย้ายกันไปได้คำถามเลยก็คือจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ผมมองได้เป็น 3 ประเด็นนะครับแยกหลักๆกับตอนนี้คือเจทาเนี่ยจะเข้ามาทำอะไรหนึ่งเลยเข้ามาฟื้นคืนชีวิตให้อ่ะมึงออกไปสู้นะมึงต้องหยุดอามิด ซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างที่2เลยคือเจทาเข้ามาเพื่อชำระล้างวิญญาณเข้ามาชำระล้างวิญญาณเฮ้ยพวกมึงต้องไปนะเพราะว่าถึงเวลาของมึงแล้วถึงเวลาของมึงแล้วซึ่งมาร์คกับสตีเวนก็อาจจะช่วยกันช่วยกันที่จะ กล่อมเกลาเจทาแล้วเจทาก็งั้นไปจัดการอามิดก่อนแล้วเดี๋ยวมึงค่อยกลับมาหรือ3ที่เป็นทางเลือกที่ผมอยากให้เกิดมากที่สุดแล้วก็ดราม่ามากที่สุดเลยคือทางเลือกที่เจทาจะต้องบอกว่าเฮ้ย มันเป็นหน้าที่ของฉันฉันต้องส่งวิญญาณไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสตีเวนหรือมาร์คอาจจะต้องมีใครคนหนึ่งที่ไปกับเจทาและหนึ่งคนที่ต้องกลับไปเพราะว่าเจทาบอกเฮ้ยคุณตายยังไงก็ต้องมีวิญญาณที่ต้องกลับไปกับฉันต้องโดนชำระล้างนะมันเป็นกฎของโลกใบนี้กฎของเทพเจ้าอะไร blah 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 อะไรก็ว่าไปซึ่งอันนี้จะดีมากแล้วก็อาจจะทำให้ความสนุกน้อยลงแต่ว่ามันสร้างความเข้มข้นใน2ตอนที่เหลือได้อย่างแน่นอนนะรวมถึงการมาถึงของบุคคลที่3มันอาจจะทั้งสองคนบอกเฮ้ยเอาไอ้โรงแดงไปเลยมึงไปเลย <laughs> มึงไปเลยก็อาจจะเป็นแบบนั้นผมแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะคือจริงๆแล้วไอ้ซีนกรีดซีนเจอกับเทพเจ้าเจทาเนี่ยจริงๆแล้วมันดูเหมือนง่ายเนาะดูเหมือนเปิดประตูเจอเจทาแล้วก็จบเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นซีนที่ถ่ายทำยากแล้วก็ใช้เวลานานในระดับหนึ่งนะฮะหนึ่งเลยคือเราต้องเห็นออสการ์ไอแซค2คนนักแสดง2คนพร้อมกันเห็นเจทาด้วยเจทาจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับคนใส่ชุด green screen โดยเฉพาะในส่วนของออสการ์ไอแซคกรีดเนี่ยที่ดูเหมือนง่ายดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆแล้วต้องเล่นหลาย take มากๆนะครับหนึ่งใน take ที่ต้องเล่นหลาย take เพราะว่าเราไม่มีออสการ์ไอแซค2คนจริงๆใช่ไหมก็ต้องเล่นเป็นมาร์ค take หนึ่งกับเปล่าๆมาร์ค take 2กับคนที่ใส่ชุด green screen เล่นเป็นสตีเวน take 1เปล่าๆแล้วก็เล่นสตีเวน take ที่2กับ green screen แล้วก็เล่นที่ไม่มีใครเลยมีแต่เสียงและแถมหัวเราะเนี่ยเขาบอกกรี๊ดเนี่ยเขาต้องคิดว่าต้องกรี๊ดเลเวลไหนกรี๊ดท่าไหนกรี๊ดแบบไหนต้องลองกรี๊ดหลายๆรอบเขาบอกว่าจริงแล้วซีนนี้เป็นซีนที่เหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆอ่ะถ่ายกันมากกว่า20 take นะเขาบอกว่าเกินครึ่งโหลอ่ะเกิน24 take ด้วยซ้ำกับซีนที่ดูเหมือนไม่มีอะไรซีนนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น Scream Day เขาในกองถ่ายกันเรียกว่า Scream Day อีกนิดนึงพูดกันให้ฟังนะสำหรับใครที่อาจจะชอบตอนนี้มากๆรู้สึกโหตอนนี้กำกับดีมากกำกับสนุกมากโหตอนมัมมี่ต้นตอนก็สนุกตอนโรงพยาบาลบ้าตอนท้ายก็สนุกนะผมก็เลยอยากจะบอกว่าผู้กำกับ2คนนี้เขาเป็นผู้กำกับที่จะไปต่อที่ซีรีส์โลกิซีซั่น2นะครับถ้าใครรู้สึกว่าชอบประทับใจก็เตรียมดูกันได้เพราะ2คนนี้จะไปบู๊สนั่นที่โลกิกันต่อนะครับเนี่ยแล้วเขายังโม้อีกว่าตอนถ้าตอนนี้ช็อกแล้วนะตอน5ตอน6อะช็อกกว่านี้อีกนี่เขาโม้นะพี่ภูมิกับ2คนนะฮะก็ นี่คือทั้งหมดของรายการของเรานะครับแต่ว่าอยากจะบอกนะว่าถ้าใครอยากดูสดๆพร้อมกับผมนะครับเปิดดูสดพร้อมกันเลยเจอกันได้นะครับทุกวันพุธเวลาบ่าย 2 โมงนะครับก็มาคุยกันก่อน10นาทีแล้วก็เริ่มฉายดูพร้อมกัน2โมง10นาทีทุกวันพุธพร้อมกับผมจะดูผ่าน Disney Plus Hotstar นะครับคุณก็กดดูกันพร้อมกันกับผมได้ทุกวันแบบสดๆ react กันสดๆกรี๊ดกันสดๆตกใจ what the fuck กันสดๆนะครับก็ใครสนใจก็มา ดูพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชม ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งจิงกระเบลกันได้นะ วันนี้ผมดีจะตีลังกาดูหนังไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย